หลักสูตร AP100 การประเมินค่าทรัพย์สินนี้เนี่ยครับเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้ที่ประสงค์จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างประสบความสำเร็จนะครับ เราจะได้รู้มูลค่าที่แท้จริงของต้นทุนที่ดินของเรา เราจะได้รู้มูลค่าที่แท้จริงของสิ่งก่อสร้าง หรือการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับ ถ้าท่านอยากจะเป็นนักพัฒนาที่ดินที่ประสบความสำเร็จ เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ เป็นนายหน้าหรือเป็นนักวิชาชีพอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินมาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ แค่ 4 วันเองครับ 3 วันแรกนี่เน้นหลักสูตรเข้มข้นทางทฤษฎี และวันที่ 4 ก็ไปดูงานในภาคปฏิบัติ ในการประเมินค่าทรัพย์สินประเภทต่างๆ และมาแลกเปลี่ยนกันอีกด้วย หลักสูตรนี้คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่าลืมมาเรียนกันนะครับ